สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะชีสก็มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่อยากจะมา รีวิวนะคะ แล้วก็มาเมาท์มอยกัน นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับผู้หญิง หรือผู้ชายก็ได้ที่เริ่มมีปัญหา หัวล้าน นะ อาจจะไม่ต้องเรียกว่าหัวล้านแต่แบบว่าอย่างชีสเนี่ยค่ะ ก็จะมีปัญหาอย่างเงี้ย เหมือนแบบว่าผมขึ้นไม่ทันหรือยังไง คือเปิดแล้วมันแบบ โอ้โห ดูหัวล้านมากอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะเห็นไม่ชัด แต่ว่าเวลาเราที่มัดผมรวบตึงอย่างเงี้ย มันจะเห็นชัดมากว่า เฮ้ย หัวแหว่งอ่ะ มันไม่โอเคเลยนะคะ ก็ผลิตภัณฑ์ที่จะมาพูดถึงนะคะ วันนี้มี2ตัวนะ ไหนๆก็ถืออยู่แล้ว ตัวแรกนะคะ เป็นตัวนี้ นะคะ ของ etude นะคะ ชื่อว่า Hot Style Photo Hair Liner นะคะ ตัวนี้ที่ใช้เป็นเบอร์ 01 สี Dark Brown นะคะ เขามี2สีนะ จะมีสีเข้มแล้วก็สีอ่อน มีแค่2เบอร์นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้เหมือนจะเพิ่งออกมาใหม่นะคะ เป็นของ Innisfree นะคะ ตัวนี้ นะคะ ชื่อว่า Real Hair Makeup Jelly Concealer นะคะ อันนี้ก็รูปร่างเขาจะแปลกหน่อย เพราะว่าปกติอะอย่างที่เราเห็นกันน่ะ ไอ้ที่ปิดหัวล้านน่ะ มันจะเป็นแบบ powder ที่มันเป็นตลับอย่างนี้ใช่ไหมคะ อย่างของแบรนด์ The Face Shop อะค่ะ ที่มันจะเป็นหัว sponge แต่คิดว่ามันน่าจะใหญ่ไปไหมหรืออะไรเงี้ย ก็เลยสั่ง2แบบนี้มาแทน นะคะ เดี๋ยวเราลองมาแกะเลยแล้วกัน ชิก็ยังไม่ได้ใช้นะ เพิ่งได้มาฝากเพื่อนหิ้วมาจากเกาหลีนะคะ <coughs> ตัวนี้นะคะ ฝั่งหนึ่งจะเป็น ดินสอ อย่างนี้ นะคะ หมุนได้ หมุนได้อย่างนี้ ได้เยอะไหมเนี่ย เดี๋ยวลอง ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้คือหมุนสุดนะคะ นะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเขาจะเป็นสปอนจ์มาให้เอาไว้เกลี่ย แบบนี้ นะคะ นิ่มๆ โอเค สีก็สวอตเลยแล้วกันเนาะ สีเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เกินกับสีผม คือผมแบบเกลี่ยไปด้วย เดี๋ยวเกลี่ยให้ดู น่าจะ พอไหวอยู่ เนาะ คือผมชีอะค่ะ เป็นสีดำธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ทำสีผมมา แต่ว่าก็ไม่กล้าที่จะเลือก ที่แบบเป็นสีดำเลยอะค่ะ เพราะว่ามัน อาจจะดูน่ากลัวไปนิดนึงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาแกะตัวนี้กัน นะคะ ตัวนี้ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ จะรูปร่างหน้าตาเหมือน cushion เลย แต่ว่าไซส์เล็กกว่า ไซส์เล็กกว่าที่คิดนะ เพราะว่าตอนแรกที่ดูในรูปอะค่ะ ของเขาอะ ดูเหมือนจะใหญ่กว่านี้ <laughs> เขามีหลายเบอร์มากเลยนะคะ ตัวนี้ ข้างในก็เป็นแบบนี้ นะมีพัฟให้แบบพัฟ cushion เลยไซส์เล็ก นะคะมีที่ปิดฝาเปิดมาก็เป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้เห็นรอยบุ๋มไหมคือมันสามารถกดลงไปได้นะคะมันก็จะเป็นดึงๆอ่ะ แล้วก็ติดนิ้วออกมาแบบนี้ นะคะเดี๋ยวลอง ปาดหลังมือ ค่ะโอ้ แอบเข้มอยู่ นะคะตัวนี้เป็นเบอร์นะ เบอร์2ค่ะเบอร์2เป็นสีน้ำตาลเข้มรู้สึกว่าเบอร์1ของรุ่นนี้จะเป็นสีดำเลยก็เลยไม่กล้าซื้อมานะคะเดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันว่าเป็นยังไงเนาะ ขั้นตอนแรกนะคะคือมัดผมรวบตึงค่ะ นะ แล้วก็เราจะได้เห็นว่าบริเวณไหนของผมเราที่มันดูแบบ เริ่มล้านแล้วแก้อะไรประมาณนี้นะคะของชีก็จะมีเนี่ยช่วงเนี้ย นี่นะคะจุดตรงเนี้ยจุดแสกอะตรงนี้มันเป็นขวัญของชีสไงเวลาเรามัดผมรวบตึงไปอะเนี่ยเห็นปะมันจะดูแบบ มันดูล้านขึ้นไปเลยอะถ้าเราเปิดเถอะอย่างเงี้ย ร้อน <laughs> แสงแดดสะท้อนเลยจ้า นะคะเดี๋ยวเรามาลองตัวนี้บริเวณคิดก่อน <laughs> ลองตัวนี้บริเวณช่วงนี้ละกันเนาะช่วงกรอบๆแล้วเดี๋ยวเราเอาตัว Innisfree มาตบช่วงนี้ เนาะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาลองทดสอบประสิทธิภาพนะคะด้วยทิชชู่เปียกกันนะคะ อันนี้เป็นแค่ทิชชู่เปียกนะคะ ไม่ใช่ ที่เช็ดเครื่องสำอางเนาะ ตอนแรกตะเกียบชิลองเช็ดด้วย ทิชชู่ธรรมดาไปแล้ว ไม่ค่อยออกนะคะ <laughs> ถือว่าโอเคเลย นะ เปียกนะคะ อันนี้ที่สวอชไว้ เดี๋ยวจะทำรีวิวต่างหากด้วยก็คือ อันนี้สวอชไว้ตรงท้องแขนเห็นไหม <laughs> นะคะเป็นแบบนี้ ลองมาเช็ดกัน ดูดิ ทนนะเนี่ย มีความแบบติดแน่นอยู่ นะคะมีเนื้อผลิตภัณฑ์หลุดออกมาบ้าง แต่ว่าก็ถือยังทนอยู่นะคะ อันนี้คือที่เราสวอชไว้ให้ดูกันใช่ไหม เนี่ยลองถูดู ดูดิ เฮ้ยทนมากอะนะคะ แสดงว่าต้องกันน้ำกันเหงื่อได้ดีในระดับหนึ่งแหละนะคะ ถึงแบบ มันถึงถูแล้วไม่ออกขนาดนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นชิดก็แนะนำว่าถ้าเกิดใครอยากจะเช็ดก็น่าจะต้องเช็ดด้วยพวก Makeup Remover ที่มันเป็น ออยหรืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราลองมาเช็ดด้วย Makeup Remover กันดีกว่าเนาะ จะได้เห็นว่ามันออกไหม ตัว Makeup Remover นะคะ ชิดจะใช้เป็นตัวนี้นะ By Face something สักอย่างอ่านไม่ออก นะคะ ซื้อมาจาก เจ๊เหลง เห็นว่ามันได้เยอะดี นะคะ ใส่สำลี อันนี้เป็นแค่ cleansing แบบน้ำนะคะ เดี๋ยวขอลองถู ออกนะ แต่ว่าต้องถูแบบแรงๆเลยอะหลายรอบ ก็ออกอยู่โอเคเลย นะคะ แล้วก็เดี๋ยวล้างมือ เกลี้ยง ก็คือต้องใช้ตัว remover เช็ดนะ ถ้าเป็นทิชชู่ธรรมดาเงี้ย ก็คือมีหลิด <laughs> ก็คือ มีหลุดติดออกมาบ้าง แต่ว่าไม่เยอะ เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้ ถ้าเกิดว่ามีความที่จะแบบอยากซับนุ่งซับหน้าอะไรเงี้ยด้วยทิชชู่ก็ โอเค ถือว่ายังอยู่ทนอยู่นาน ยังติดได้อยู่นะคะ ประสิทธิภาพโอเคเลย ทั้ง2แบรนด์เลยนะแบบ
โอเคมาก
หลังจากที่เราได้ทดลองใช้นะคะ ที่ปิดหัวล้านไปแล้วนะคะ ก็มาดูผลลัพธ์กันนะคะสำหรับฝั่งขวานะคะ ชีใช้เป็นตัวนี้ของ Etude นะคะ ก็ โอเคนะคะ คือสีมัน ไม่หลอก แล้วก็เกลี่ยง่าย ก็คือ แต่สำหรับชีสอะชีแนะนำว่า ถ้าเราลงผลิตภัณฑ์ปุ๊บ แล้วเราก็เกลี่ยเลย อย่าแบบทิ้งไว้แล้วค่อยเกลี่ยน่าจะดีกว่านะคะสำหรับตัวนี้ก็ คุ้มนะสำหรับชีสว่ามันก็คุ้มราคาดีก็ประมาณไม่เกิน300บาทนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ Innisfree อันนี้นะคะชีใช้ฝั่งนี้นะคะ เป็นบริเวณเนี่ยช่วงเนี้ย ไม่ได้กดเยอะมากนะคะ ให้มันดูว่ามันก็แบบทึบๆอะไรอย่างเงี้ย นะคะสำหรับตัวนี้ก็ ถามว่าคุ้มไหมชีว่ามันก็คุ้มอยู่นะคะ ในราคาประมาณ 450 บาทประมาณนี้ ปริมาณค่อนข้างเยอะ แล้วใช้ ครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ได้กดเยอะขนาดนั้นนะ ใช้แบบแค่นิดเดียว คือชีได้จะแบบแตะแค่ประมาณช่วงเนี้ยของพัฟอะค่ะ แล้วค่อยๆกดๆแล้วก็ค่อยเพิ่มเอา ไม่อยากกดเยอะทีเดียว เดี๋ยวแบบกลัวมันจะเป็นปืดอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็สรุปเลยแล้วกันเนาะ <laughs> สรุปว่า ชอบค่ะ ชอบมากทั้ง2ตัว คือโอเคเลยซื้อมาไม่เสียเปล่าอะอย่างตัวเนี้ยก็สามารถพกไปข้างนอกได้ พกไปแบบไปเติมความล้านของผมระหว่างวันได้นะคะ หรือว่าตัวนี้ก็เอาไว้ที่บ้านเอาไว้แทบๆๆอะไรอย่างเงี้ยราคาโอเคไม่แพงทั้ง2อันนะคะ ดูสิเราก็สามารถแบบ เฮ้ยผมไม่ล้านนะแกอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ สบายใจมากยิ่งขึ้นไม่ต้องกลัวว่าเปิดผมปุ๊บ อื้อฮือ แม่งสะท้อนมากอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าก็อย่าลืมเลยสำหรับคนที่ใช้พวกผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นแบบเนี้ย การที่แบบเอามาปกปิดไรผมหรืออะไรอย่างเงี้ย ควรที่จะสระผมด้วยนะคะ เพราะว่า มีสิทธิ์ที่สิวจะขึ้นได้เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งที่มันเป็น shadow หรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะ หรือว่าใครเนี่ยที่คิดว่า มันจำเป็นที่จะต้องมีไหมไอ้พวกที่ปิดผมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้า งบถึงสามารถซื้อได้ก็ซื้อนะคะ หรือว่างบน้อยอะไรอย่างเงี้ยทำยังไงได้บ้างก็คือ ก่อนหน้านี้ชีใช้เป็นอายแชโดว์ค่ะ มาเอามา tap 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 แต่ว่า พอที่เป็นอายแชโดว์อะเวลาเรา tap ทีนึงปุ๊บ โอ้โหเป็นจุดเลยอะต้องแบบเกลี่ยดีๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยความมันเป็นเนื้อฝุ่นไงคะแต่พอเนี้ยมันเป็นเนื้อครีมอะแล้วสีมันค่อนข้างเข้มอะก็เลยโอเคชอบมากกว่าต่อไปก็คงใช้อันนี้คงไม่ใช้แบบเป็นอายแชโดว์มาแตะๆแล้วอะไรเงี้ย นะคะ ชีก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกในการตัดสินใจแล้วกันเนาะว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อที่ปิดหัวล้านแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนๆนะก็ศึกษารีวิวดีๆดูรีวิวเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว <laughs> ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ รับชมกันนะคะอย่าลืม subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์แฟนเพจชีด้วยนะคะตอนนี้เปิดแฟนเพจแล้วเดี๋ยวมีอะไรก็ไปคุยกันที่นั่นได้ไปสอบถามที่นั่นได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีพวกแชร์ทริคการแต่งตัวแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ทั่วไปนะคะในแฟนเพจนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ